สวัสดีครับวันนี้ช่องมีเรื่องผีมีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องบ้านนางแสงหมู่บ้านเขาวังใต้เป็นหมู่บ้านเล็กๆติดชายป่าห่างจากตัวอำเภอประมาณ สิบแปด กิโลเมตรไม่มีไฟถนนไม่มีตลาดกลางคืนและที่สำคัญคือมีบ้านร้างหลังหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ้านนางแสง บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ล้อมรั้วไม้เตี้ยๆและมีบ่อน้ำเก่าอยู่ข้างบ้านเรื่องเล่าของบ้านหลังนี้มีมานานนะว่า นางแสงเจ้าของบ้านคนสุดท้ายผูกคอตายใต้บันไดในคืนวันพระใหญ่และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในเวลากลางคืนเพราะจะได้ยินเสียงเคาะประหลาดทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เองแน่ใจเหรอว่าอยากไปอยู่กับป้าตรงนั้นพ่อของนบถามอย่างห่วงใยแน่ใจสิพ่อบ้านป้าใกล้โรงเรียนแถมเงียบดีจะตายผมชอบนบตอบพร้อมรอยยิ้มมั่นใจ นบเป็นเด็กหัวสมัยใหม่รักเทคโนโลยีชอบถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก โดยเฉพาะคลิปท้าผีเขามักจะบอกกับเพื่อนเสมอว่าผีไม่มีจริงหรอกมีแต่คนที่กลัวไปเอง เมื่อย้ายมาอยู่กับป้าเล็กบ้านป้าอยู่ไม่ไกลจากบ้านร้างที่ถูกเล่าขานชาวบ้านยังคงเตือนเขาเรื่องเสียงเคาะยามดึกแต่เขากลับสนใจมากขึ้นเรื่อยๆคืนหนึ่งหลังเลิกเรียนนบชวนเพื่อนในหมู่บ้านสองคนคือ บอยและไมค์ไปนั่งเล่นที่ศาลาข้างวัด เฮ้ยบอยไมค์พวกเองเคยได้ยินเสียงเคาะบ้านนางแสงไหม ไมค์รีบยกมือห้ามอย่าไปยุ่งเลยนบเขาว่ากันว่าใครเข้าไปแล้วว่าจะหายตัว บอยเสริมตอนเด็กกูเคยไปเฉียดเฉียดเห็นเงาคนใต้บันไดกูวิ่งป่าราบเลย แต่ยิ่งฟังนบก็ยิ่งตื่นเต้นเขาตัดสินใจไปถ่ายคลิปท้าผีในคืนวันพระใหญ่ที่ใกล้จะถึง วันที่สิบห้าค่ำเดือนห้าพระจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางฟ้า นบเตรียมกล้องโกโปรไฟฉายแรงสูงโทรศัพท์และไมโครโฟนบันทึกเสียงไว้พร้อม เขาถ่าย intro ลง ติ๊กต็อก คืนนี้ผมจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเสียงเคาะที่บ้านนางแสงมีจริงไหมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเขาเดินเข้าบ้านพื้นไม้แอ่นเสียงดังทุกก้าวอากาศเย็นวูบจนผิดปกติไฟฉายสะท้อนฝุ่นหนาเตอะทั่วผนัง เขานั่งรอเงียบๆที่บันไดโดยตั้งกล้องไว้สามมุม จนกระทั่งกอกกอกเสียงเคาะดังขึ้นจากใต้บันไดที่เขานั่งอยู่กล้องโกโปรจอดับไฟฉายดับตามเขาหันไปใต้บันได เงาดำขยับได้อยู่ตรงนั้นนบเริ่มหายใจไม่ทันมือสั่นขณะพยายามเปิดมือถือเสียงหอบแรงเหมือนคนหายใจรวยรินดังขึ้นใกล้หูออกไปเสียงผู้หญิงเบาๆดังขึ้นข้างตัวเขา เงาร่างผู้หญิงผมยาวคลานออกจากเงามืด ดวงตาเป็นโพรงดำน้ำตาไหลเป็นเลือด นกกรีดร้องก่อนวิ่งฝ่าออกไปจนสะดุดล้มหน้าบ้าน เขารู้สึกได้ว่า บางอย่าง ตามมาติดๆ แล้วเขาก็หมดสติ เช้าตรู่ป้าเล็กพบว่านบไม่กลับบ้านจึงแจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจ เมื่อมาถึงบ้านนางแสงพวกเขาพบแค่โทรศัพท์ตกอยู่ตรงหน้าประตู ไฟฉายแตกบันทึกเสียงขาดห่วง ไม่มีร่องรอยของนบเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสังเกตเห็นตรงพื้นไม้หน้าประตูบ้าน รอยเล็บยาวห้ารอยข่วนลึกลงบนไม้เป็นเส้นยาวราวกับมีบางอย่างถูก ลาก หลังการหายตัวของนบชาวบ้านเริ่มพูดถึงอดีตของนางแสงอีกครั้ง เธอเคยเป็นภรรยาหลวงของกำนันเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนแต่ถูกขับไล่ด้วยข้อหาว่า เล่นของ และถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใย ในคืนนั้นเธอผูกคอตายใต้บันไดด้วยชุดขาว และก่อนตายเธอเคาะบันไดสามครั้ง เพื่อสาปส่งผู้ที่ทำให้เธอเจ็บช้ำ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าวิญญาณของเธอจะตอบสนองเฉพาะคนที่ไม่เคารพ และนบคือหนึ่งในนั้น สองเพื่อนของนบรู้สึกผิดจึงแอบไปดูคลิปที่นบถ่ายไว้ ตอนท้ายคลิปแม้กล้องดับแต่ไม้ยังจับเสียงได้บางช่วง ใคร อยู่ตรงนั้น อย่าเคาะ อย่าเรียกมัน ตามด้วยเสียงร้องโหยหวนของนบ บอยสะดุ้งสุดตัว กูว่าเราต้องไปทำบุญให้มัน ไมค์พยักหน้า คืนนี้ วันพระอีกแล้ว เสียงเคาะยังคงดังในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านนางแสงอีก แต่เด็กบางคนที่ผ่านไปมาจะได้ยินเสียงกระซิบจากใต้บันไดว่า ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่ไปไหน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องบ้านนางแสงหากคุณชอบอย่าลืมติดตามช่องมีเรื่องผีไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ๆทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ